เออสวัสดีค่ะ มีเรื่องน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ คือรู้ไหมคะว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ย พิมพ์แบงก์ออกมาทุกวันเลยนะ ตั้ง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์
ครับ เยอะมากนะครับนั่น
แต่แต่ตัวเลขนั้นนะคะกลายเป็นเล็กน้อยไปเลย ถ้าเทียบกับเงินดิจิตอลเออที่มันถูกสร้างขึ้นใหม่ทุกวันเหมือนกัน อันนั้นน่ะ สี่พัน ล้านดอลลาร์ต่อวันเลยนะคะ
โห ต่างกันเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจากวิดีโอที่อธิบายเรื่องนี้ว่า เงินที่เราใช้ใช้กันทุกวันนี้เนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ มันทำงานยังไง แล้วที่สำคัญเลยคือเออมันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง โดยเฉพาะไอ้เงินดิจิตอลในบัญชีเนี่ยค่ะ
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆ ไปเลยค่ะว่า เงินส่วนใหญ่มันไม่ได้มาจากการพิมพ์แบบที่เราเห็นภาพกันแต่เอิ่มมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิธีอื่น แล้วไอ้กระบวนการเนี้ยมันส่งผลกับเศรษฐกิจเรายังไงบ้าง
ใช่ครับ ซึ่งประเด็นหลักเลยนะ ที่แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ให้เราเห็น ก็คือว่าเงินโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันคือระบบของความเชื่อใจเอ่อแล้วก็หนี้สิน มันมีวิวัฒนาการมานานจากแค่แลกของกันไปสู่โลหะมีค่า จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือ ตั๋วสัญญาของพวกช่างทองสมัยก่อนนะครับ
ตั๋วสัญญา
ครับ อันนี้แหละที่เป็นเหมือนต้นแบบของระบบธนาคารที่เราจะคุยกันวันนี้เลย
อ๋อ น่าสนใจค่ะ เล่าเรื่องช่องทองให้ฟังหน่อยสิคะ ว่ามันมาเกี่ยวกับการสร้างเงินยุคนี้ได้ยังไง
ได้ครับ คือย้อนไปศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่ลอนดอนนะครับ ตอนนั้นมีช่างทองที่คนเชื่อถือมากๆ เขาก็รับฝากทองคำแล้วก็ออกเป็นตั๋วสัญญาให้เจ้าของทองไป
อ่าฮะ คล้ายๆ ใบรับฝากของ
ใช่ครับ แล้วตั๋วเนี้ยมันพกง่ายกว่า ปลอดภัยกว่าทองจริง ๆ เยอะ คนก็เลยเออ เริ่มเอาตั๋วเนี้ยไปใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเองเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะไปเบิกทองมาจ่ายก็ยื่นตั๋วให้แทนง่ายกว่าเยอะ
ถูกต้องครับ เพราะทุกคนก็เชื่อใจช่างทองคนนี้ไงครับ ว่ามีทองค้ำประกันตั๋วอยู่จริง
ความสะดวกกับความน่าเชื่อถือนี่เองที่ทำให้กระดาษมันมีค่าเหมือนทองได้
แม่นเลยครับ แต่จุดที่มันพีคจริง ๆ นะครับ คือตอนที่ช่างทองเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ คนส่วนใหญ่มันไม่ได้มาเบิกทองคืนพร้อมกันหมดนี่นา
อืม จริงด้วยค่ะ คงมีไม่กี่คนที่มาเบิกในแต่ละวัน
ใช่ครับ เขาก็เลยเริ่มมีไอเดียว่า งั้นเขาก็ออกตั๋วสัญญาเพิ่มไปอีกสิ ปล่อยกู้ให้คนที่อยากได้เงิน โดยที่จริง ๆ แล้วทองในห้องมั่นคงอาจจะไม่ได้มีครบตามจำนวนตั๋วที่ออกไปทั้งหมด
อ้าว อย่างนั้นก็ได้เหรอคะ
ครับ แล้วเขาก็เก็บดอกเบี้ยจากตั๋วที่ปล่อยกู้เพิ่มไป นี่แหละครับคือการสร้างเงินกระดาษขึ้นมาจากความเชื่อมั่นล้วนๆเลย โดยที่ไม่มีทองคำจริง ๆ เพิ่มขึ้นมาสักนิด
โห ฟังดูเหมือนเล่นกลเลยนะคะ แบบว่าสร้างเงินจากอากาศว่างั้นเถอะอืมแต่มันไม่เสี่ยงเหรอคะ ถ้าเกิดวันดีคืนดีคนแห่กันมาขอเบิกทองคืนพร้อมกันล่ะคะ
เสี่ยงแน่นอนครับ อันนั้นคือจุดอ่อนสำคัญของระบบนี้เลย แต่ตราบใดที่คนยังเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้แห่มาถอนพร้อม ๆ กันจนหมด ระบบมันก็ยังหมุนต่อไปได้
อือหือ
ทีนี้ถ้าเราลองแทนที่ช่างทองด้วยธนาคารยุคปัจจุบัน แล้วก็แทนตั๋วสัญญากระดาษด้วยตัวเลขดิจิตอลในบัญชีเราเนี่ย มันก็จะเห็นภาพระบบธนาคารทุกวันนี้ชัดเจนเลยครับ
อ๋อ หมายความว่าเวลาที่เราไปกู้ซื้อบ้านหรือซื้อรถ แล้วธนาคารอนุมัติเนี่ย เขาไม่ได้เอาเงินฝากของป้าข้างบ้านมาให้เรา
ไม่ใช่เลยครับ
แต่เขากำลังสร้างเงินดิจิตอลใหม่ขึ้นมาในบัญชีเราณตอนนั้นเลยเหรอคะ
แหล่งข้อมูลอธิบายแบบนั้นเป๊ะเลยครับ คือเมื่อมีการอนุมัติสินเชื่อเนี่ย เงินก้อนใหม่จะถูกสร้างขึ้นมาในบัญชีของผู้กู้ เป็นตัวเลขดิจิทัลที่ไม่เคยมีอยู่มาก่อนเลย
โห เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
แล้วพอผู้กู้เริ่มผ่อนชำระคืนใช่ไหมครับ เงินต้นที่จ่ายไปแต่ละงวดเนี่ย มันก็จะถูกลบออกไปจากระบบ
อ้าว หายไปเหรอคะ
ครับ หายไปเลย เหลือแต่ส่วนที่เป็นดอกเบี้ยที่กลายเป็นรายได้ของธนาคารไป
งั้นก็แปลว่า เงินส่วนใหญ่ในระบบเศรษฐกิจเราตอนนี้ เกิดขึ้นมาพร้อมๆ กับการมีหนี้สิน แล้วก็จะหายไปเมื่อหนี้ก้อนนั้นถูกจ่ายคืน
ถูกต้องครับ เกิดจากหนี้และหายไปพร้อมหนี้ส่วนที่เป็นเงินต้น
อย่างนี้นี่เอง มีหน้าล่ะเงินมาถึงหมุนเวียนไปทั่ว เหมือนเวลาเราแตะบัตรจ่ายค่ากาแฟ เงินดิจิตอลก้อนนั้น จริง ๆ แล้วอาจจะเพิ่งถูกสร้างขึ้นตอนมีคนกู้ซื้อบ้านเมื่อเดือนที่แล้วก็ได้ สินเชื่อมันขับเคลื่อนทุกอย่างจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ของเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปจนถึงการลงทุนใหญ่ ๆ เลย
ใช่ครับ มันเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญมาก แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าการสร้างเงินใหม่เนี่ยมันไม่สมดุลกับการผลิตสินค้าหรือบริการจริง ๆ ในระบบเศรษฐกิจ มันก็อาจจะทำให้เกิดเงินเฟ้อได้
อ๋อ คือมีเงินเยอะขึ้น แต่ของเท่าเดิมของก็เลยแพงขึ้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เงินมันเฟ้อขึ้น
โอเคค่ะ ตอนนี้เราพอเห็นภาพแล้วว่าธนาคารสร้างเงินผ่านสินเชื่อยังไง แต่ธนาคารก็ไม่ใช่คนเดียวที่สร้างเงินได้ใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลพูดถึงบทบาทของรัฐบาลด้วย
ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลอธิบายว่ารัฐบาลก็สร้างเงินได้เหมือนกัน ผ่านการออกพันธบัตร หรือก็คือการกู้ยืมเงินนั่นแหละครับ
อือฮึ
เวลาที่ธนาคารกลางหรือสถาบันการเงินอื่นๆ เข้ามาซื้อพันธบัตรพวกนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับการสร้างเงินใหม่ขึ้นมาให้รัฐบาล เอาไปใช้จ่ายตามงบประมาณต่าง
แล้วเงินนั้นก็ไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอีกที
ๆ ใช่ครับ ปัญหาคือบางทีพอรายจ่ายมันมากกว่ารายรับ รัฐบาลก็อาจจะต้องกู้เพิ่ม ออกพันธบัตรใหม่มาจ่ายหนี้เก่า มันก็อาจจะทำให้เกิดภาระหนี้สินไปเรื่อยๆ ได้เหมือนกัน
อืม เข้าใจแล้วค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ เงินส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ได้ถูกพิมพ์ออกมาเป็นธนบัตรเหมือนที่เราคิด แต่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นตัวเลขดิจิทัลผ่านเอ่อกระบวนการให้สินเชื่อของธนาคารเป็นหลักเลย แล้วก็มีการสร้างเงินผ่านการใช้จ่ายของรัฐบาลด้วยพันธบัตรอีกทางหนึ่ง
ครับผม
มันคือระบบที่เงินมันจะเพิ่มขึ้นในระบบเมื่อมีการก่อนหนี้ แล้วก็จะลดลงในส่วนเงินต้นเมื่อหนี้ถูกจ่ายคืนไปใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
และทีนี้ทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกับเราล่ะคะ ก็คือตัวเลขเงินในบัญชีธนาคารของเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยๆ แต่มันคือผลลัพธ์ของกลไกที่ซับซ้อนมาก ที่เงินถูกสร้างขึ้นมาจากหนี้สิน ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจแทบทุกอย่างรอบตัวเรา ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างซื้อกาแฟ ไปจนถึงโครงการพัฒนาใหญ่ ๆ เลย
ครับ และประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาอยากจะทิ้งท้ายให้เราคิดต่อนะครับ คือไอ้ระบบที่ใช้หนี้สร้างเงินแบบนี้เนี่ย จริง ๆ มันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายโดยตัวมันเองนะ
อืม
แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ประสิทธิภาพของการนำเงินที่สร้างขึ้นใหม่นั้นมาใช้มากกว่า
ประสิทธิภาพหมายถึงยังไงคะ
หมายถึงว่าถ้าเงินก้อนใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นจากการก่อหนี้เนี่ยมันถูกนำไปลงทุนในสิ่งที่ก่อให้เกิดผลิตภาพหรือ productive จริง ๆ อย่างเช่นเอาไปตั้งต้นธุรกิจใหม่ ๆ ที่สร้างสรรค์ หรือเออพัฒนานวัตกรรม หรือลงทุนในการศึกษาดีๆ หรือสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อประเทศ
อ๋อ คือเอาไปทำอะไรที่มันงอกเงยได้ในระยะยาว
ใช่ครับ ถ้าเอาไปใช้ในทางนั้น ผลตอบแทนในระยะยาวต่อสังคมโดยรวม มันก็จะสูงขึ้น แต่ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ไม่ก่อให้เกิดผลิตภาพ มันก็อาจจะสร้างปัญหาตามมาได้ คำถามชวนคิดที่เขาฝากไว้ก็คือว่า ถ้าเราสามารถมีส่วนในการกำหนดทิศทางได้ ว่าเงินใหม่ที่สร้างขึ้นควรจะไหลไปทางไหน อะไรคือการลงทุนที่ก่อให้เกิดผลิตภาพที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้สังคมเราพัฒนาไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นได้ ในยุคนี้แหละครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญที่สุดจริง ๆ